สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะลูกเพจที่น่ารักของเจ๊อามมี่ทุกคนนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะทุกคนค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้นะคะใครเข้ามาแล้วนะคะทุกคนค่ะกดหัวใจขึ้นมารัวๆกด หัวใจขึ้นมารัวๆค่ะทุกคนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแชร์ลงหน้าเฟซแชร์ลงกลุ่มเปิดสาธารณะนะคะวันนี้เจ๊จะดูจากยอดแชร์นะคะ ในการปล่อยเลขวันนี้ถ้าทุกคนช่วยกันกดแชร์นะคะเจ๊ก็จะปล่อยเลขไวค่ะ สวยมากแม่ทุกคนค่ะเข้ามาแล้วพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยด้วยนะคะทุกคนค่ะขอหัวใจรัวๆและพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยให้เจ๊หน่อยค่ะทุกคน ด่วนแม่ ตอนนี้เพจถูกปิดกั้นนะคะทุกคนค่ะเพจถูกปิดกั้นนะเจ๊จะต้องให้ทุกคนช่วยเจ๊แล้วค่ะทุกคนทุกคนต้องช่วยเจ๊แล้วนะคะ อย่าเข้ามาดูอย่างเดียวค่ะช่วยกดแชร์ด้วยใครกดแชร์เจ๊ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้รัฐบาลไทยงวดนี้ปังสามตัวแตก สวยค่ะแชร์แล้วอ่ะทุกคนเร็วๆด่วนเลยด่วนเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ทันค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไม่ทันค่ะ แชร์รัวๆแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากนะขอบคุณนะคะเดี๋ยวรอพี่ๆท่านอื่นเข้ามาก่อนนะคะเพราะตอนนี้เพจถูก อ่าเพจถูกอ่าเขาเรียกว่าปิดการมองเห็นนะคะช่วงนี้จะไม่ค่อยขึ้นแจ้งเตือนลูกเพจนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะดันคอมเมนต์ขึ้นมาพิมพ์อะไรก็ได้นะคะทุกคนค่ะเพจเจ๊ถูกปิดกั้นนะ สวยใสมากค่ะเจ๊เอ่อขอบคุณค่ะคุณพี่ อ่ะสวัสดีสองร้อยคนดูนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนขาไลฟ์สด เพจจริงอยู่ที่เวลา สิบเอ็ดโมงหกนาทีนะคะถ้าเห็นไลฟ์สดนี้ไม่ใช่เวลา สิบเอ็ดโมงหกนาที คือปลอม คือเพจปลอมนะคะทุกคนขา นะคือคือเพจปลอมแล้วเจ๊ก็ไม่มีเก็บค่าเข้ากลุ่มไม่มีกลุ่มใดๆทั้งสิ้น ที่เห็นกันว่าเออเข้ากลุ่มเจ๊อาร์มี่เสียห้าร้อยเสียพันหนึ่งคือปลอมนะคะอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพเพจจริงย้ำเพจจริงที่นั่งไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ที่เวลา สิบเอ็ดโมง หกนาทีนะคะทุกคนขา ว่าไงแม่สวัสดีค่ะเจ๊แชร์แล้วขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะทุกคนค่ะกดแชร์ให้เจ๊ก่อนค่ะ วันนี้เราจะต้องปังต้องเฮงต้องแบบงวดนี้เราจะต้อง งวดเนี้ย งวดเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟังเจ๊ชอบเลขฝันมากชอบแบบชอบจริงๆถ้าเลขฝันเจ๊มางวดนี้นะ เจ๊ว่าต้องเป็น ต้องเป็นลูกชายหรือเปล่าทุกคนต้องเป็นลูกชายเจ๊มาให้หรือเปล่านะทุกคนนะเพราะว่าฝันเกี่ยวกับกุมารนะคะ ไอแคปทุกคนฟังนะ ถ้างวดนี้รัฐบาลไทยปัง มาเลขฝันหรือรัฐบาลไทยเม็ดเดียวเจ๊ไม่ขออะไรมากขอให้ทุกคนร่วมบุญกับเจ๊ เจ๊ขอให้ทุกคนร่วมบุญกับเจ๊ได้ไหมเจ๊จะนำเงินไปทำบุญ ถ้าเลขเจ๊มั่นใจเลขฝันมากว่าเลขฝันต้องมาแน่เลยเอาจริงๆมั่นใจเลขฝันมากไม่เคยฝันกลางวันแล้วฝันแบบเห็นเลขในขันน้ำมนต์ตัวเองเหมือนหลุดออกจากร่างแล้วกุมารมาเข้าแล้วพูดเลขอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยฝันอย่างนี้สักทีเจ๊เลยงวดเนี้ยเลยจะมั่นใจกับเลขฝันน่ะทุกคนขาเลยจะมั่นใจกับเลขฝันเป็นพิเศษจริงๆมั่นใจจริงๆกับเลขฝันคือมันเป็นมันเป็นความเป็นเป็น มันไม่น่าเป็นไปได้ว่าฉันจะมาฝันอะไรแบบเนี้ย ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวทุกคน ถ้างวดนี้รัฐบาลไทยปังไหนใครจะร่วมบุญกับเจบ้างเจจะไปทำบุญเลยนะถ้างวดนี้มาเลขฝันอ๋อใช่ฉันบนท้าวเวสสุวรรณไว้เจ๊บนท้าวเวสสุวรรณไว้ว่าถ้างวดนี้รัฐบาลไทยปังเจ๊จะไปถวายพระทองเหลือง เออฉันเจ๊บนไว้เจ๊บนกับปู่ไว้เนี่ยปู่อยู่ข้างหน้าเจ๊ งวดเนี้ยเจ๊บนไว้แล้วว่าถ้ารัฐบาลไทยมา รัฐบาลไทยมาเม็ดเดียวหรือว่ามาเลขฝันเนี่ยเจ๊จะไปถวายพระเจ๊บนกับปู่ไว้ใช่ เจ๊บนกับปู่ไว้ สาธุปู่หนูขอให้มาเด้อขอให้เลขฝันหนูมานะปู่นะขอให้หนูฝันแม่นฝันเฮงเฮง ขอให้เข้าสามตัวตรงนะปู่งวดเนี้ย ทุกคน ใครที่เข้าดูเจ๊อยู่ทั้งงวดนี้รัฐบาลไทยปัง ร่วมบุญกับเจ๊ด้วยนะคะทุกคนนะร่วมบุญกันด้วยนะทุกคนจ๋าเจ๊ขอให้เลขฝันเจ๊มานะไม่รู้เป็นไรงวดนี้ชอบเลขฝันมากเลยอ่ะไม่เคยฝันอย่างนี้สักที อ่ะเจ๊จะพูดเลยนะแล้วเดี๋ยวแคปทีเดียวเดี๋ยวเจ๊พูดเลยฟัง ตอนที่เจ๊ก้มหน้าลงไปตอนในฝัน แล้วเขาถามว่าเลขจะออกอะไรในใจเจ๊จะพูด แปดหก แต่ปากก็พูดไปเก้าแปด และในขันน้ำมนต์แล้วพอเจ๊ลุกขึ้นมาเสร็จตาคนนั้นบอกว่าเลขนี้สิจะออกในขันน้ำมนต์เก้าห้า ในขันน้ำมนต์คือเลขเก้าห้า ในใจเจ๊ที่จะพูดในฝันน่ะนึกไว้ในใจฉันจะพูดเลขนี้คือหกแปด หกแปดแปดหก แต่ปากพูดออกไปเก้าแปด แต่ในขันน้ำมนต์ของลุงคนนั้นน่ะลุงแก่ๆคนนั้นน่ะ เก้าห้าตาแก่คนนั้นเขาบอกว่าเลขเนี่ยจะออกเก้าห้า เออเจ๊ก็เลยจับรวมกันเป็นเก้าห้าแปดเพราะมันคือเลขเดียวกันทุกคนมันเลยกลายเป็นเก้าห้าแปดค่ะทุกคนค่ะเจ๊เลยตีเป็นเก้าห้าแปดนะ เจ๊เลยตีเป็นเก้าห้าแปดนะคะทุกคนค่ะ เอาเป็นอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เอา ทำไมไลฟ์สดค้างเป็นอะไรอ่ะ ตายละ อยู่ๆก็เป็นซะงั้น ฉันละงงแล้วนะ จะมาทำแบบนี้ฉันเริ่มหลอนฉันเริ่มกลัวแล้วนะ ฉันเริ่มหลอนฉันเริ่มกลัวแล้วนะอยู่ๆไลฟ์สดเป็นไรเนี่ย อ่ะทุกคนแคปเลขฝันค่ะแคปแล้วกดหนึ่ง อันเนี้ยคือเรื่องจริง ฝันจริงเรื่องจริง เจ๊ชอบเก้าแปดหกแปด เก้าห้า หกห้าก็คือชอบเลขหมดเนี้ยจริงๆ และเดี๋ยวเจ๊จะปล่อยรัฐบาลไทยเม็ดเดียวต่อค่ะ ทุกคนฟังนะ ในใจเจ๊ตอนในฝันเนี่ยจะพูดหกแปด แต่ปากอะกุมารเนี่ยมันพูดเก้าแปด ใจเจ๊จะพูดหกแปดแต่กุมารพูดเก้าแปดแต่ลุงคนนั้นบอกว่าไม่มา ลุงคนนั้นบอกจะมาเลขเก้าห้าเจ๊ก็เลยจับรวมกันเลยเก้าห้าแปด อ่ะ แคปแล้วกดหนึ่งค่ะ ทุกคนขาเตรียมแคปค่ะ รัฐบาลไทยเม็ดเดียวงวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคมนะคะทุกคนขาเจ๊ทำเสร็จมาหลายวันแล้วแหละจริงๆจะมาปล่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า เมื่อวานนี้ไลฟ์สดไม่มีคนเข้าดูนะคะ ทุกคนขาแคปแล้วกดหนึ่งค่ะ แคปแล้วกดหนึ่งค่ะ ทุกคนแคปตอนคนดูเจเยอะๆไว้ด้วยนะแล้วส่งให้เจบ้างสิอ่ะ แคปแล้วกดหนึ่งค่ะ แคปแล้วกดหนึ่งค่ะรัฐบาลไทยเม็ดเดียวงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมของเจ คือเลขนี้ค่ะทุกคนค่ะใครแคปแล้วกดหนึ่งค่ะ รีบออกไปหาที่จิ้มนะ หวังว่าวันนี้คงเราจะได้ร่วมบุญกันนะคะทุกคนค่ะ อ่าทุกคนแคป แคปใบรวมเลย ทุกคนแคปใบรวมไว้ค่ะ แคปใบรวมไว้ค่ะทุกคนค่ะ ใครชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นนะคะทุกคนค่ะชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นแคปใบรวมไว้เลย เจ๊ขอให้งวดนี้เป็นของเพจเรานะขอให้เพจเราแตกสามตัวเป็นงวดที่สามเจ๊ขอให้งวดนี้เป็นของเพจเราขอให้แตกสามตัวเป็นงวดที่สามนะคะทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ใครกดแชร์เจ๊เจ๊ขอให้ร่ำรวยขอให้รัฐบาลไทยแตกสามตัวตรง ใครมีน้ำใจกดแชร์ให้เจ๊เจ๊ขอให้รัฐบาลไทยแตกสามตัวตรงนะคะทุกคนค่ะอ่าให้แคปอีกแค่สิบนับหนึ่งถึงสิบนะเจ๊จะปิดไลฟ์สดแล้วค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ เจ๊ไปแล้วนะพี่ๆขาไว้เจอกันใหม่นะคะเจ๊ขอรัฐบาลไทยงวดนี้ปังนะ เอ่อเลขให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนขาขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะขอให้เล่นอย่างมีสตินะคะทุกคนขา เล่นอย่างมีสตินะคะทุกคนขายังไงเดี๋ยววันนี้เจ๊ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจ๊ไปแล้วนะคะทุกคนขา